หลายปีติดต่อกันมาแล้วนะคะที่ช่วงเวลาเดือนกันยายนจนถึงเดือนตุลาคมนะคะจะมีปัญหาหมอกควันนะคะจากการเผาป่าของอินโดนีเซียที่ลุกลามมายังประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์มาเลเซียรวมถึงประเทศไทยด้วยนะคะในปีนี้ก็เช่นเดียวกันล่าสุดนะคะสิงคโปร์ได้ตรวจสอบมลภาวะทางอากาศและพบว่าอยู่ในระดับที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพแล้วค่ะ แม้สถานการณ์เผาป่าในอินโดนีเซียจะไม่ได้เลวร้ายเท่ากับปีที่แล้วนะคะที่เรียกได้ว่ารุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์จำนวนของจุดที่มีการเผาป่าหรือว่าฮอตสปอตในจังหวัดต่างๆของอินโดนีเซียก็มีจำนวนน้อยกว่าปีที่ผ่านมาหลายเท่าตัวแต่ว่าอินโดนีเซียก็ได้ประกาศภาวะฉุกเฉินแล้วใน 6 จังหวัดที่เกิดไฟป่าซึ่งคาดว่าจะมีประชากรกว่า 23 ล้านคนได้รับผลกระทบขณะที่สิงคโปร์ก็เริ่มตรวจพบค่าดัชนีมาตรฐานมลภาวะที่เกินกว่ามาตรฐานตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาจากควันพิษที่ลอยมาจากเกาะสุมาตราของอินโดนีเซียสำนักงานสิ่งแวดล้อมแห่งชาติของสิงคโปร์นะคะได้รณรงค์อย่างต่อเนื่องที่จะทำให้ภูมิภาคอาเซียนเป็นเขตปลอดมลพิษในอีก 4 ปีข้างหน้าแต่บริษัทผู้ผลิตอุตสาหกรรมในอินโดนีเซียก็ยังเลือกที่จะมักง่ายแผ้วถางไร่ปาล์มน้ำมันและไม้ที่ทำเยื่อกระดาษด้วยการเผาที่ประหยัดต้นทุนกว่าการทำลายด้วยวิธีอื่นการรณรงค์ยังรวมถึงความพยายามที่จะไม่ซื้อสินค้าและบริการจากบริษัทที่เป็นต้นเหตุให้เกิดไฟป่าและยังเรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทดังกล่าวด้วยค่ะ